สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิว กล่องนำเข้าอีกแล้วนะคะ น่าจะเป็นเหรียญแหละค่ะ เบามากนะคะ มาแกะกันว่าข้างในนี้มีอะไรนะคะ ก็น่าจะเป็นธนบัตรแหละค่ะ อุ้ยกล่องน่ารัก กล่องเนี่ยค่ะ กล่องไปรษณีย์นะคะ กล่องเขาแข็งมากเลยนะคะ เก็บไว้ใช้ได้หลายครั้งค่ะ กลับ หน้าไปใช้ได้อีก โอ้ยแบงค์สวยงามมาก โอ้โห สวยจริงอะไรจริงนะคะทุกคน แบงค์20 บาทเลขเรียงถูกต้องไม่ผ่านการใช้งาน เนี่ยค่ะ เลขที่ไม่ผ่านการใช้งานเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ 8 3 1 7 1 2 8 3 1 7 1 3 8 3 1 7 1 4 8 3 1 7 1 5 8 3 1 7 1 6 18 หายไปนะคะ แต่มี 19 ค่ะ 8 3 1 7 1 9 ค่ะ 1 1 7อ๋อ16 16 กับ 17 หาย 16 กับ 17 หายนะคะ อ๋อ เลขคงจะสวยแหละ น่าจะเป็น 8 1 7 1 7 อ๋อค่ะ 17 18 หายไปนะคะ คู่ ก็เป็น 7 2 0 7 2 4 7 2 5 7 2 6 เขาไม่ผ่านการใช้งานแต่เขาเก็บไว้นะคะ ก็จะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยค่ะ 7 4 1 7 เป็นธนบัตรแหนบเดียวกันนะคะ แต่เลขเขาไม่รันนะคะ เลขเขาจะข้าม มีใบนี้ที่เป็นคนละหมวด ค่ะ นะคะ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาทแบบ ที่ 9 รุ่นที่ 5 นะคะ ที่ว่ารุ่นที่ 5 นะคะ คือธนบัตรแบบที่ 9 จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดราคา 6 ทั้ง 50 สตางค์ที่ว่าแบบที่ 4 มันเป็นแบบที่ 9 อะเนาะค่ะ ธนบัตรแบบที่ 9 จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ชนิดราคา แต่ละชนิดราคาก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน แต่ละชนิดราคามีทั้งหมดด้วยกัน 5 รุ่นนะคะ เฉพาะ แบงค์ร้อยจะมีเพียง 4 รุ่นนะคะ เราจะเรียกแบงค์นี้ว่าเป็นธนบัตรแบงค์โทมัสค่ะ เป็นธนบัตรแบบ แรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบที่ 8 ยังจะเป็นของรัชกาลที่ 8 อยู่นะคะ แบบที่ 8 เป็นของรัชกาลที่ 8 แบบที่ 9 นะคะ เป็นของรัชกาลที่ 9 เป็นคนละสมัยกันไปเลยนะคะแบบที่ 8 เป็นของแต่รัชกาลที่ 8 ก็จะมีรุ่นตั้งแต่รุ่นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 หลายรุ่นอยู่ค่ะ นะคะ ไม่นานแต่ธนบัตรหลายรุ่น ส่วนรัชกาลที่ 9 นี้ ครองราชย์นานมาก แต่รุ่นธนบัตรแบบจะมีอยู่แค่เพียง แบบที่ 9 ถึงแบบที่ 16 แต่แต่ละแบบนี้จะเยอะมากนะคะ แบบที่ 9 ถึงแบบที่ 16 17 นี่ก็เป็นของรัชกาลที่ 10 ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบที่ 9 แบบที่ 9 จะเป็นธนบัตรรุ่นแบบแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 อ๋อ นี่มีรอยพับนี่ไง ค่ะ เป็นธนบัตร แบบแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ วางธนบัตรไว้แล้วก็นิ่งๆเนาะแล้วมาพูดต้องดูให้ดูหน้าหลังสิใช่ไหมถึงจะถูกเนาะมาหน้านี้โอเค ด้านหน้าและด้านหลังโอเคแบบนี้เลยนะคะ จะได้ดูข้างหน้าข้างหลังนะคะ จะได้อธิบาย เห็นภาพกันชัดๆเนาะค่ะนะคะ ธนบัตรแบบ 9 ธนบัตรแบบแรกที่เชิญพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นภาพประธานบนธนบัตรนะคะ ชนิดราคานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 6 ชนิดราคาอย่างที่บอกนะคะ 6 ชนิดราคาพอรวม50 สตางค์ด้วยเนาะค่ะ ธนบัตรแบบที่ 9 มี 6 ชนิดราคาได้แก่นะคะ50 สตางค์50 สตางค์1 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท และ 100 บาท เราเรียกกันว่าแบงค์โทมัสเพราะว่า พิมพ์ที่บริษัท โทมัสนะคะ เป็นชื่อของบริษัทโทมัสนะคะ ชนิดราคา 25 สตางค์ชนิดขออภัยชนิดราคา 50 สตางค์นะคะ ประกาศออกใช้นะคะ ไม่ใช่พิมพ์จัดพิมพ์ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 26 เดือนมกราคม 2491 นะคะ ส่วน 1 บาทนะคะ ประกาศออกใช้ 14 ตุลา 92 ค่ะ ส่วนชนิดราคา 5 บาทประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 14 สิงหา 2491 นะคะ 10 บาทประกาศออกใช้ 11 มิถุนา 2491 นะคะ มา 20 บาท อันที่เห็นนี่นะคะ ธนบัตรของป้านาถที่ให้ชมภาพนะคะ ที่ได้เข้ามาวันนี้ ธนบัตรชนิดราคา 20 บาทประกาศออกใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤศจิกายน 2491 2491 นับระยะเวลาที่ผ่านมาถึงปีนี้ปี 2566 บวกลบคูณหารเอานะคะ ผ่านระยะเวลามานานมากนะคะ ตั้งแต่ รัชกาลที่ 9 ขึ้น ครองราชย์นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ผ่านมาระยะเวลานานมาก เกิน 60 ปี ค่ะ เกิน 60 เกิน 66 เกิน 70 ปี นะคะ ธนบัตรยังอยู่ในสภาพที่ดีมากอะนะคะ ดูสินะคะ ธนบัตรผ่านมาถึง 70 กว่าปี สภาพเขายังอยู่ที่แบบโอ้โหนะคะ น่าสะสมมากค่ะ มา ดูรายละเอียดของธนบัตรชนิดราคา 20 บาทกันดีกว่านะคะ ธนบัตรราคา 20 บาทแบบ 9 นะคะ ด้านหน้านะคะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในฉลองพระองค์เครื่องแบบ มหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ จะเป็นแบบที่ 1 นะคะ ส่วนแบบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ จนอันนี้คือแบบที่ 5 ที่อยู่ปัจจุบันที่เห็นอยู่นี้นะคะ แบบที่ 5 เปลี่ยนลายน้ำเป็น จากรูปพานรัฐธรรมนูญเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะ ลายน้ำค่ะ เปลี่ยนฉลองพระองค์ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้อะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะ เพื่อเป็นคู่มืออะไรนะคะอะไรล่ะ ในการสะสมอะเนาะเราอยู่กับธนบัตรอันนี้เราก็จะรู้ว่าอยากรู้ว่าธนบัตรอันนี้คืออะไรยังไงมาจากไหนเป็นไปมายังไงใช่ไหมคะ เป็นธรรมดาแหละนะคะค่ะ อันนี้นะคะ FC ส่งมาขายให้ป้านาถนะคะ ท่านใดที่ต้องการจะขายนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะไลน์นะคะ ขั้นตอนนะคะ ตามที่ป้านาถเคยบอกตลอดเลยนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อน ส่งรูปมาให้ป้านาถดู ตกลงซื้อขายส่งของมาของถึงป้านาถโอนเงินทันทีนะคะ และท่านที่แอดไลน์มาแล้วนิ่งๆเฉยๆไลน์ไม่มีการเคลื่อนไหวป้านาถขออนุญาตลบนะคะ ท่านต้องการติดต่อป้านาถถ้าบังเอิญป้านาถไปลบโดนท่านนะคะ ติดต่อมาใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ